ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะ พบกับรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย วันนี้เป็นการพยากรณ์ภาคพิเศษ ในโอกาสที่ดาวพฤหัสบดีจะยกย้ายราศีในวันที่ 30 เมษายน 2567 เป็นการยกออกจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภ พฤหัสจะอยู่ในราศีพฤษภจนถึงวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 หลังจากนั้นก็จะยกออกไปสู่ราศีมิถุน เป็นระยะเวลาในราศีพฤษภ 378 วัน เท่ากับ 1 ปี 13 วัน โดยทั่วไปดาวพฤหัสบดีจะยกย้ายราศีในช่วงเดือนเมษายน หรือช่วงสงกรานต์ของทุกๆปี ดาวพฤหัสเป็นดาวศุภเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในวิชาโหราศาสตร์ เป็นตัวแทนของคุณธรรม ความบริสุทธิ์ตามคาถาโบราณกล่าวว่า ปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัสในช่วงปีที่ผ่านมา ดาวพฤหัสสถิตราศีเมษซึ่งเป็นลัคนาของดวงเมือง ส่งผลดีให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อย นักวิชาการ ครูบาอาจารย์ มีบทบาทในการใช้ความรู้และคุณธรรม อันส่งผลดีกับบ้านเมือง เมื่อถึงวาระที่ดาวพฤหัสจะยกย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภซึ่งเป็นภพกระดุมพระหรือการเงินของดวงเมือง ก็จะมีการใช้ความรู้วิชาการ หรือคุณธรรมต่างๆ ที่ส่งผลดีกับเรื่องเงินทอง เศรษฐกิจของประเทศชาติ แต่เนื่องจากที่ราศีพฤษภมีดาวมฤตยูจรเข้ามาสถิตอยู่ก่อน ตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมา เมื่อพฤหัสจรเข้ามาร่วมราศีจึงเกิดความอาเพศขึ้นกับความรู้และปัญญา ความรู้ในช่วงต่อจากนี้ไป จึงกลายเป็นความรู้ใหม่ๆ ที่ยังไม่เคยมีใครรู้มาก่อน เกิดทฤษฎีใหม่ขึ้นมา มีความคิดหรือปัญญาในด้านลบ คิดในสิ่งแปลกๆ คิดไม่เหมือนเดิม เกิดเป็นการประดิษฐ์คิดค้นที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่ความคิดความรู้ตามรูปแบบเดิมๆอีกต่อไป แต่การที่ดาวพฤหัสยกครั้งนี้ ก็ไม่ใช่ว่าจะเกิดแต่ความอาเพศเพียงเรื่องเดียว ยังบันดาลให้เกิดความสำเร็จสมหวังในเรื่องการเงิน ความรัก ความปรารถนา และส่งผลดีให้ดวงกำเนิดที่มีดาวในราศีพฤษภอีกด้วย ติดตามรับชมกันไปพร้อมๆกันนะครับ
คลิปนี้เป็นคลิปที่ 10 สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีตุลค่ะ ในปี 2567 นี้จะมีดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวใหญ่หรือดาวรายปี ยกย้ายราศีเพียงดวงเดียว ดาวใหญ่นั้นมีความสำคัญต่อชะตาชีวิต โหราจารย์ท่านเปรียบเทียบดาวใหญ่เหมือนกับนกตัวโตๆที่เกาะอยู่บนต้นไม้ เมื่อดาวใหญ่ยกย้ายราศีก็เหมือนกับนกตัวโตที่ถีบตัวออกโบยบินจากกิ่งไม้ที่เกาะอยู่ เพื่อจะไปเกาะยังกิ่งใหม่หรือราศีใหม่การถีบตัวนี้ทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนไปถึงต้นไม้หรือลัคนา รวมไปถึงนกตัวเล็กตัวน้อย ซึ่งเปรียบได้กับดาวนพเคราะห์รายเดือน ก็พลอยสั่นสะเทือนได้รับผลกระทบไปด้วย และเป็นที่แน่นอนว่าสถานการณ์บ้านเมืองและผู้คน ก็ย่อมได้รับผลกระทบด้วยเช่นกัน
เนื้อหาที่จะกล่าวถึงต่อไปนี้คือการโคจรของดาวพฤหัสในราศีพฤษภทีมงานได้ดูการโคจรของดาวพฤหัสและได้ทำเป็นกราฟิกเพื่อให้เห็นลีลาการเดินของดาวพฤหัสว่ามีการเดินอย่างไรในช่วงเวลา1ปีต่อจากนี้เริ่มจากช่วงที่1ดาวพฤหัสเดินเร็วหรือโคจรเสริฐมาตั้งแต่ 25 มีนาคม 2567 ตั้งแต่ก่อนที่จะยกข้ามราศีซะอีกต่อมาดาวพฤหัสยกเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 30 เมษายนและเดินเสริฐต่อถึง 21 กรกฎาคมเป็นระยะเวลา 118 วันที่พฤหัสเดินเสริฐช่วงที่ 2 พฤหัสเดินปกติตั้งแต่ 22 กรกฎาคมถึง 16 กันยาเป็นระยะเวลา 58 วันช่วงที่ 3 พฤหัสจะเดินช้าหรือโคจรมนตั้งแต่วันที่ 17 กันยาถึง 2 ตุลาเป็นระยะเวลา 15 วันช่วงที่ 4 พฤหัสจะเดินถอยหลังหรือโคจรพักตั้งแต่ 3 ตุลา 2567 ถึง 13 กุมภาพันธ์ 2568 เป็นระยะเวลา 133 วันและช่วงที่ 5 พฤหัสจะเดินช้าหรือโคจรมนตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาถึง 1 มีนาหลังจากนี้จะว่าถึงปี 68 ทั้งหมดนะครับพฤหัสจะโคจรมนในช่วงที่ 5 เป็นระยะเวลา 16 วันช่วงที่ 6 พฤหัสจะกลับมาเดินปกติตั้งแต่ 2 มีนาถึง 5 พฤษภาเป็นระยะเวลา 66 วันและช่วงที่ 7 พฤหัสจะเริ่มเดินเร็วโคจรเสริฐตั้งแต่ 6 พฤษภาต่อมาจนดาวพฤหัสยกเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่ 13 พฤษภาและยังคงเดินเสริฐในราศีมิถุนไปจนถึงวันที่ 21 สิงหาเป็นการเสริฐข้ามราศีใช้เวลากว่า 107 วัน ทีมงานจึงทำการสรุปรวมได้ว่าระยะเวลา 378 วันที่ดาวพฤหัสอยู่ในราศีพฤษภมีการโคจรดังนี้เวลาที่เดินปกติดาวพฤหัสให้คุณเต็มที่มีอยู่2ช่วงคือช่วงแรก58วันและช่วงหลัง66วันรวมเป็น124วันคิดเป็น 32.8% ช่วงเวลาที่เดินเร็วหรือเสิร์ชเท่ากับ82บวก8วันรวมเป็น90วันคิดเป็น 23.8% เวลาที่เดินช้าเหนื่อยๆหรือว่ามนเท่ากับ15บวก16วันเท่ากับ31วันคิดเป็น 8.2% ช่วงเวลาที่เดินถอยหลังหรือพักเท่ากับ133วันคิดเป็น 35.2% ซึ่งสังเกตได้ว่าเวลาที่ถอยหลังจะพอๆกับเวลาที่เดินปกติรวมทุกช่วงทั้งสิ้นเป็นระยะเวลา 378 วันซึ่งการโคจรของดาวพฤหัสมีแพทเทิร์นตามธรรมชาติเป็นเช่นนี้อยู่เสมอ
โดยทั่วไปการโคจรของดวงดาวส่งผลกับดวงชะตาของผู้คนคือ ถ้าดาวเดินปกติก็ให้คุณให้โทษไปตามตำรา ถ้าดาวเสริฐก็ส่งผลรวดเร็ว ถ้าดาวมนก็ส่งผลช้า ถ้าดาวพักหรือเดินถอยหลังก็กลับส่งผลตรงกันข้าม ดาวที่ปกติให้คุณก็จะกลับเป็นโทษ ส่วนดาวที่เคยให้โทษก็จะกลับมาให้คุณ
แต่ดาวพฤหัสในราศีพฤษภปี 2567 ถึง 68 นี้นับเป็นกรณีพิเศษที่เราไม่ต้องไปคำนึงถึงการเดินมนพักเสริฐของดาวให้มากนักเพราะดาวพฤหัสร่วมมฤตยูส่งผลให้เกิดความอาเพศดาวมฤตยูจึงกลบหรือบดบังผลของการเดินวิปริตของดาวพฤหัสไปจนหมดดาวมฤตยูมีอิทธิฤทธิ์ที่ยิ่งใหญ่มากสามารถทำลายผลของดาวคุณธรรมให้บิดเบี้ยวไปกลายเป็นปัญญาในทางลบมีการใช้ความรู้แบบแปลกๆเรื่องยากๆกลับคิดได้แต่เรื่องง่ายๆกลายเป็นคิดไม่ออกเรื่องวิจัยที่ซับซ้อนจะเกิดความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่แต่พอเรื่องทั่วไปก็กลายเป็นคนสมองทึบและสภาวะเช่นนี้จะเป็นเรื่อยไปจนกว่าดาวพฤหัสจะยกออกจากราศีพฤษภในวันที่ 13 พฤษภาคมปีหน้าปี 2568 เมื่อเราพิจารณาดาวใหญ่หรือดาวรายปีดวงอื่นที่โยกถึงดาวพฤหัสบดีในราศีพฤษภก็จะเห็นได้ว่ามีดาวราหูจรอยู่ที่ราศีมีนจึงโยกถึงพฤหัสและมฤตยูที่ราศีพฤษภได้เป็นดาวก๊กวิญญาณ5 580 นับตั้งแต่ดาวพฤหัสยกเข้ามาที่ราศีพฤษภจนถึงวันที่ดาวพฤหัสยกย้ายราศีออกไปเป็นระยะเวลาประมาณ1ปีตามที่ทราบกันแล้วว่าดาวก๊กวิญญาณแบบเต็มๆคือดาว4ดวงได้แก่ดาวพฤหัสราหูเกตมฤตยูหรือ5890แต่เมื่อดาวโยกถึงกัน3ดวงโหราจารย์ก็อนุโลมให้เป็นก๊กวิญญาณได้เมื่อเห็นดาวก๊กวิญญาณ3ดวง580ทีมงานก็เลยมาลองดูดาวสมาชิกก๊กวิญญาณอีก1ดวงคือดาวเกตว่าจะมาโยกถึง580ในช่วงเวลาใดบ้างหลังจากดูปฏิทินโหราศาสตร์แล้วก็พบว่าช่วงเวลาที่ดาวเกตโยกถึงดาวราหูทำให้ดาวโยกถึงกันได้ครบ5890มี2ช่วงเวลาคือช่วงแรกวันที่18มิถุนาถึง13สิงหา67ดาวเกตจรอยู่ที่ราศีมังกรและช่วงที่2วันที่30มกราคม68ถึง28มีนา68ดาวเกตจรอยู่ที่ราศีกันแต่ละช่วงมีระยะเวลาประมาณ2เดือนเพราะดาวเกตเดินราศีละ2เดือนนั่นเอง
ดาวก๊กวิญญาณที่กล่าวมานี้จะส่งผลถึงดวงชะตาของแต่ละราศีอย่างไร เราก็จะกล่าวถึงกันต่อไปค่ะ
ก่อนที่ดาวพฤหัสบดีจะยกเข้าราศีพฤษภนั้นมีดาวพี่ใหญ่ฝ่ายวิญญาณคือดาวมฤตยูจรเข้ามาสถิตในราศีพฤษภอยู่ก่อนแล้ววันที่8มีนาคม2566ตั้งแต่ปีที่แล้ว
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีตุลราศีพฤษภคือภพมรณะของคนราศีตุลมฤตยูจึงส่งผลให้เจ้าชะตาได้เริ่มต้นใหม่ได้ set zero ความอาเพศทั้งหลายได้จบลงแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของการปรับตัว มีการเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง
เมื่อถึงวันที่ 30 เมษายน 2567 พฤหัสยกเข้ามาที่ราศีพฤษภจะส่งผลดังนี้
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีตุลผลของดาวพฤหัสดวงเดียวที่ยกเข้าราศีพฤษภเป็นภพมรณะของคนราศีตุลส่งผลให้ต้องห่างไกลผู้ใหญ่เจ้านายหรือครูบาอาจารย์นักวิชาการต่างๆเจ้าชะตาจะไม่ได้ใช้ความรู้และไม่ได้ใช้ปัญญาสิ่งใดที่เรียนมาช่วงนี้จะไม่ได้นำมาใช้พอพฤหัสจรร่วมมฤตยูที่ภพมรณะของคนราศีตุลจึงส่งผลแบบดาวคู่05ทำให้เรื่องยากๆซับซ้อนที่เคยทำไม่สำเร็จถ้าเอากลับมาทำใหม่จึงจะดีแต่ถ้าเป็นเรื่องใหม่ๆจะทำไม่ได้เพราะว่าดาวอยู่ที่ภพมรณะเจ้าชะตาจะเกี่ยวข้องกับความซับซ้อนในเรื่องของโรคภัยและสุขภาพให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับหัวใจและกระเพาะอาหารเนื่องจากว่าเป็นดาวพฤหัสไปตกที่ภพมรณะนั่นเอง
เมื่อเราได้ดูผลของดาว 05 กันไปแล้ว ต่อมาทีมงานจะขอเท้าความถึงดาวรายปีอีกดวงหนึ่งที่โยกถึง 05 ด้วย ก็คือดาวราหู ราหูยกเข้าราศีมีน ตั้งแต่ 17 ตุลา 2566 ในตอนนั้นราหูโยกถึงมฤตยู ส่งผลแบบ 08 คือการตกผลึกคิดได้ ตั้งหลักตั้งตัวได้
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีตุลตั้งแต่ 17 ตุลา 66 เป็นต้นมามีดาวคู่ 08 ที่ภพอริมรณะ ส่งผลให้เจ้าชะตามีความเข้าใจคิดตก ตั้งหลักตั้งตัวได้ทั้งในเรื่องการแก้ปัญหาอุปสรรค และความเสื่อมสลายไม่คงทนถาวร และเรื่องสุขภาพโรคภัยต่างๆ
เมื่อพฤหัสยกเติมเข้ามาร่วมมฤตยูที่ราศีพฤษภทำให้ดาว 08 จรที่รออยู่ก่อนได้ครบก๊กวิญญาณเป็น 085 ยิ่งส่งผลดีขึ้นไปอีก นั่นคือ
เรื่องการแก้ไขปัญหาหรือการจัดการกับศัตรู คนราศีตุลจะคิดได้ตั้งตัวได้แบบมีหลักการ มีความรู้มีเหตุผล ตั้งตัวได้แบบถูกต้องตามระเบียบขั้นตอน เพราะว่ามีดาวพฤหัสเพิ่มเติมเข้ามาให้คุณในเรื่องนี้ เรื่องสุขภาพและความเสื่อมโทรม เจ้าชะตาจะคิดได้แบบมีหลักการและเหตุผล ใช้คุณธรรมในการใคร่ครวญ และตั้งเป้าเรื่องสุขภาพเสียใหม่ ซึ่งนับว่าดีกว่าช่วงที่ผ่านมาเมื่อดาวก๊กวิญญาณตกในช่องเบียน เจ้าชะตาจะรอดพ้นจากปัญหาอุปสรรค รอดพ้นจากภัยที่ศัตรูมุ่งร้าย โรคภัยและความเสื่อมโทรมต่างๆ อีกทั้งจะได้แคล้วคลาดปลอดภัย เพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครอง
เคล็ดลับความสำเร็จของดาวก๊กวิญญาณคือ ต้องตั้งใจกระทำด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ เสียสละทำเพื่อผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน แล้วจะได้รับผลสำเร็จอย่างแน่นอน เมื่อกล่าวถึงดาววิญญาณแล้ว มีเรื่องราวที่น่าสนใจ อยากนำมาเล่าสู่กันฟัง คือว่ามีดาวสี่ดวง ที่โหราจารย์ท่านได้จำแนกไว้ว่าเป็นดาววิญญาณ คือดาวพฤหัส ราหู เกต และมฤตยู ซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษ เรื่องอิทธิฤทธิ์ดลบันดาลให้เจ้าชะตา สามารถพลิกผันไปได้ บุคคลที่มีดาววิญญาณส่งผลถึงอาจพลิกชีวิตตนเองให้เป็นผู้อุทิศตนเมื่อคิดได้หรือปลงตก และในทางตรงกันข้ามก็อาจจะพลิกชีวิตตนให้เป็นคนโหดร้าย หมายประโยชน์ หรือใช้อำนาจบาตรใหญ่ในทางที่ผิดด้วยอิทธิฤทธิ์ที่มีเหนือผู้อื่นก็ได้เช่นกัน ตามที่กล่าวมาแล้วว่าดาววิญญาณมีอิทธิฤทธิ์สูงส่ง เมื่อดาววิญญาณหลายดวงโยกถึงกัน จึงเรียกว่าเป็นก๊กวิญญาณ ส่งผลดีก็คือ ส่งผลให้เป็นการปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยส่งเสริมให้กิจการกิจกรรมในทางโลกประสบความสำเร็จและส่งผลให้เกิดเรื่องบุญกุศลกิจกรรมที่เป็นสาธารณประโยชน์ต่างๆเมื่อเราได้ดูผลของดาวก๊กวิญญาณ580จรกันไปแล้วในตอนนี้เราจะมาดูดาวก๊กวิญญาณแบบครบทั้ง4ดวงกันต่อทีมงานได้ดูปฏิทินโหราศาสตร์เพื่อที่จะดูว่ามีช่วงเวลาใดบ้างที่ดาวจรครบก๊กวิญญาณแบบสมบูรณ์คือครบทั้ง4ดวงยกตัวอย่างเช่นช่วงเวลาที่ดาวเกตโยกถึงดาวราหูคือวันที่18มิถุนาถึง13สิงหา2567ดาวเกตจรที่ราศีมังกรหรือในช่วงวันที่30มกราถึง28มีนา2568พระเกตจรที่ราศีกันเป็นต้นเมื่อดาววิญญาณครบทั้ง4ดวงย่อมส่งผลในทางจิตวิญญาณอย่างแรงกล้าดังนั้นถ้าเราตั้งจิตตั้งใจทำสิ่งใดด้วยความเสียสละไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนจะประสบความสำเร็จดียิ่งแต่ในทางกลับกันถ้าเราคิดผิดคิดร้ายควรระวังเทวดาจะลงโทษทัณฑ์ให้ร้ายกับเจ้าชะตาได้เช่นกัน
สำหรับคนราศีตุลดาววิญญาณจรครบ 4 ดวงโดยมี center อยู่ที่ราศีมีนคือภพอริ นั่นก็คือดาวก๊กวิญญาณจะช่วยปกป้องคุ้มครองให้รอดพ้นจากปัญหาต่างๆได้แคล้วคลาดปลอดภัยจากศัตรูคู่อริที่มามุ่งร้ายเพราะมีเทพยดาปกป้องคุ้มครองขอให้คนราศีตุลตั้งสติในการใช้ชีวิตควรตั้งใจทำแต่สิ่งดีโดยไม่หวังผลตอบแทนเพื่อให้ได้รับการปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยดียิ่งขึ้นไปอีกโดยเฉพาะในช่วงวันที่ 30 เมษายนถึง 8 ตุลา 67 และวันที่ 30 มกราคมถึง 28 มีนาคม 68 ค่ะ
ในตอนนี้เรามาดูเรื่องดีๆของดาวทางโลกกันบ้างจากที่กล่าวมาแล้วว่าดาวก๊กวิญญาณ3ดวงจะส่งเสริมให้ดาวทางโลกประสบความสำเร็จสมปรารถนาเพราะฉะนั้นดาวจร580ครบก๊กวิญญาณจึงส่งผลดีกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนเกษตรราศีพฤษภดาวศุกร์จึงได้รับผลดีงามตามไปด้วยตามคาถาโบราณกล่าวไว้ว่ากิเลสสมบัติทายสุขนั่นคือดวงจะดีในเรื่องเงินเงินทองทองการลงทุนความรักความปรารถนาและการวางแผนงานต่างๆเนื่องจากดาวศุกร์เป็นดาวรายเดือนโคจรเดือนละ1ราศี เราก็จะมาดูว่าดาวศุกร์ดีหรือเสียในช่วงไหนบ้าง ช่วงที่ดาวศุกร์เสียก็เป็นไปได้ใน3กรณี คือกรณีแรกดาวศุกร์จรไปโยกถึงเสาร์คู่ศัตรูที่ราศีกุม คือกุม เล็ง โยกหน้า โยกหลัง เพราะฉะนั้นเดือนที่ดาวศุกร์จรเจอคู่ศัตรู คือดาวศุกร์ที่ราศีสิงห์ ธนู และกุมที่ไม่นับราศีเมษ เพราะว่าดาวศุกร์จะเดินไปถึงราศีเมษ พฤหัสก็ยกออกจากราศีพฤษภไปซะแล้ว ดาวศุกร์เสียกรณีที่2คือ ดาวศุกร์จรไปตกช่องเบียน คืออริ มรณะ วินาศะกับลัคนา และสุดท้ายคือเจ้าชะตามีดาวคู่ศัตรูของดาวศุกร์อยู่ในดวงเดิม ถ้าปรากฏอยู่ในภพใด ก็ทำให้ดาวศุกร์จรให้คุณลดน้อยถอยลงไปด้วย
ดังนั้นเราจะมาดูดาวศุกร์สำหรับคนราศีตุลเมื่อศุกร์จรไปแต่ละราศีจะส่งผลดีอย่างไรกันบ้าง ขอโน้ตนิดนึงนะคะว่าเราตั้งขอบเขตหรือสโคปเฉพาะในช่วงที่ดาวพฤหัสจรอยู่ในราศีพฤษภเท่านั้น ช่วงที่ 1 วันที่ 21 พฤษภาถึง 13 มิถุนา67 ศุกร์จรเข้าราศีพฤษภเป็นภพมรณะ อันนี้ถือว่าเป็นช่องเบียนจึงไม่ส่งผลดี ช่วงที่ 2 14 มิถุนาถึง 8 กรกฎาคม67 ศุกร์จรเข้าราศีมิถุนเป็นภพสุภะจะคิดและวางแผนได้ดีมีความเจริญในเรื่องเงินเงินทองทองความรักมีความก้าวหน้าดีและผู้ใหญ่ให้ความสนับสนุนดีช่วงที่ 3 วันที่ 9 กรกฎาคมถึง 1 สิงหา67 ศุกร์จรเข้าราศีกรกฎเป็นภพกัมมะจะทำงานได้เงินดีทำงานได้ตามแผนดีมีความรักในที่ทำงานและเป็นความรักที่ดีช่วงที่ 4 วันที่ 2 ถึง 26 สิงหา 2567 ศุกร์จรเข้าราศีสิงห์เป็นภพลาภะอันนี้ศุกร์เล็งเสาเป็นคู่ศัตรูจึงไม่ส่งผลดีช่วงต่อมา 27 สิงหาถึง 20 กันยา67 ศุกร์จรเข้าราศีกันเป็นภพวินาศะอันนี้เป็นช่องเบียนกับลัคนาจึงยังไม่ส่งผลดีช่วงที่ 6 21 กันยาถึง 15 ตุลา67 ศุกร์จรเข้าราศีตุลเป็นภพตนุช่วงนี้เจ้าชะตาจะ in love มีความสุขกับความรักสิ่งที่วางแผนไว้ก็เป็นไปด้วยดีช่วงนี้มีเงินมีทองดีไม่ติดขัดช่วงที่ 7 วันที่ 16 ตุลาถึง 8 พฤศจิกา67 ศุกร์จรเข้าราศีพิจิกเป็นภพกดุมภะช่วงนี้การเงินดีการลงทุนดีเรื่องทรัพย์สินก็เป็นไปตามแผนและมีคนรักมาอยู่ใกล้ชิดกันดีช่วงที่ 8 วันที่ 9 พฤศจิกาถึง 4 ธันวา67 ศุกร์จรเข้าราศีธนูเป็นภพสหัชชะศุกร์โยกหลังเสานะคะช่วงนี้เป็นคู่ศัตรูจึงไม่ส่งผลดี ช่วงที่ 9 วันที่ 5 ถึง 30 ธันวา 67 ศุกร์จรเข้าราศีมังกรเป็นภพพันธุ หมายถึงการเงินทางบ้านดี เรื่องบ้านช่องก็เป็นไปตามแผน และจะได้สมหวังในสิ่งที่เจ้าชะตาขนขวายพยายาม ช่วงที่ 10 วันที่ 31 ธันวา 67 ถึง 27 มกรา 68 ศุกร์จรเข้าราศีกุมเป็นภพปุตตะ อันนี้ศุกร์ไปร่วมเสานะคะ เป็นคู่ศัตรูจึงไม่ส่งผลดี ช่วงที่ 11 วันที่ 28 มกราถึง 15 พฤษภา 68 ศุกร์จรเข้าราศีมีนตกอริ ก็เป็นช่องเบียนกับลัคนาจึงไม่ส่งผลดี
ในตอนนี้เราจะดูว่าดาวก๊กวิญญาณที่เกาะกลุ่มกันตลอดทั้งปีในช่วงที่ดาวพฤหัสอยู่ราศีพฤษภดาวก๊กวิญญาณนี้ส่งผลดีกับสองเรื่องคือดีกับเรือนชะตาราศีพฤษภนั่นคือราศีพฤษภเป็นเรือนชะตาใดของลัคนาก็จะดีในเรื่องนั้นและดีกับดาวเดิมในราศีพฤษภอีกชั้นหนึ่งด้วยโดยส่งผลดีตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน 2567 ถึง 15 พฤษภาคม 2568 แฟนรายการที่มีดวงกำเนิดหรือดวงเดิมอยู่ก็สามารถเทียบดูได้ว่ามีดาวใดที่อยู่ราศีพฤษภกันบ้างท่านที่มีดาวเดิมในราศีพฤษภก็จะส่งผลดีตามดาวนั้นเราก็มาไล่กันดูเลยนะครับ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีตุลนะคะ ราศีพฤษภนี่เป็นภพมรณะของเจ้าชะตา เจ้าชะตาก็จะไปสมปรารถนาในเรื่องแดนไกล ไกลระดับต่างจังหวัด หรือเป็นเรื่องเก่าๆที่ทิ้งร้างไปนานแล้วนำกลับมาทำใหม่ก็จะส่งผลดีสำหรับท่านที่มีดาวเดิมในราศีพฤษภเป็นดาวใด ก็จะได้รับผลสำเร็จสมปรารถนาในเรื่องตามดาวนั้น คือ ดาวอาทิตย์หรือเลขหนึ่งหมายถึงยศศักดิ์หลักฐาน เกียรติยศและการยอมรับนับถือ ถ้าหากดาวเดิมมีเลข2หรือดาวจันทร์ หมายถึงสามีภรรยา ความมั่นคงของครอบครัวและชีวิต ความเอาใจใส่ดูแลและความละเอียดอ่อน หากดาวเดิมเป็นเลข3หรือดาวอังคาร หมายถึงการเดินทางท่องเที่ยว ความสนุกสนาน ความกล้าหาญ ฝีมือทักษะพิเศษ งานจ็อบหรืองานออกหน้าอาสา หากดาวเดิมเป็นเลข4หรือดาวพุธ หมายถึงการพูด การเจรจา การค้าขายธุรกิจ การตกลงปลงใจ และการทำสิ่งใดๆให้มีความคุ้มค่า หากดาวเดิมมีเลข5หรือดาวพฤหัส หมายถึงเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ การศึกษาวิทยาการ หรือเรื่องบุญกุศล แคล้วคลาด อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เหนือธรรมชาติ ต่อมาถ้าดาวเดิมมีเลข6หรือเป็นดาวศุกร์ หมายถึงการเงิน ความสุข ความรัก ความปรารถนาและการวางแผน ถ้าหากดาวเดิมมีเลข 7 หรือดาวเสาร์หมายถึง ความอดทน ความรอบคอบ เครดิต ความน่าเชื่อถือ และความยั่งยืนถาวร ถ้าดาวเดิมมีเลข 8 หรือราหู หมายถึงเรื่องการแก้ไขปัญหา ไหวพริบปฏิภาณ รู้ทันเล่ห์กล หรือเป็นเรื่องบุญกุศลแคล้วคลาด อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เหนือธรรมชาติ หากดาวเดิมมีเลข 9 หมายถึงดาวเกตหรือดาวศูนย์ เป็นมฤตยู จะส่งผลหมายถึงเรื่องดีๆ เรื่องบุญกุศล เป็นความแคล้วคลาดปลอดภัย ปกป้องคุ้มครอง และยังหมายถึงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เหนือธรรมชาติต่างๆ อีกด้วย
ทีมงานก็ขอจบการพยากรณ์เรื่องดาวพฤหัสบดียกเข้าราศีพฤษภไว้เพียงเท่านี้ ดาวพฤหัสบดีคือดาวที่ให้คุณสูงสุดในวิชาโหราศาสตร์ เป็นปัญญา ความบริสุทธิ์ และเป็นเมตตาอันไม่หวังผลตอบแทน การยกย้ายราศีในปีนี้ ดาวพฤหัสบดียกเข้าราศีธาตุดิน ก่อให้เกิดความมั่นคงเป็นปึกแผ่น แม้จะมีดาวมฤตยูทำให้อาเพศไปบ้าง แต่ก็มีดาวราหูมาช่วยส่งให้ได้ครบก๊กวิญญาณ เพราะฉะนั้นพฤหัสบดีจึงจรมาดี แม้จะตกในช่องเบียน ดาวก๊กวิญญาณก็ยังช่วยปกป้องคุ้มครอง ไม่ให้เกิดความพินาศเสียหาย ไม่ต้องพ่ายแพ้ต่อศัตรู หรืออุปสรรคขวากหนามใดๆ ช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆ สุดท้ายนี้ทีมงานตาณฑวะขอให้ทุกท่านได้พบแต่โชคดี ประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวัง ในทุกสิ่งที่ปรารถนา และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผลงานของเรา สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ